หลายข้อความ การที่ผู้ชายคนนี้ได้ตอแหลและหลอกลวงกับผู้หญิงหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงวดรถ เรื่องเงินที่ไม่พอใช้ หรือเรื่องหลอกยืมเงินชาวบ้าน หลอกเอามือถือ หลอกเอาสิ่งของ หลอกเอาของ หลอกเอาพวงมาลัยกับแฟนคลับ เจี๊ยบไม่ได้อยากทำอะไรให้เขาเสียหาย แต่ในกรณีที่เขาพูดจาให้เจี๊ยบได้เสียหาย ว่าเจี๊ยบเป็นเมียฝรั่ง มีผัวแก่ อยากได้มันเป็นผัว ถึงต้องเอาเงินไปใช้ ถึงต้องเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวมัน อย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเจี๊ยบมีผัวฝรั่ง เพื่อนๆเจี๊ยบที่อยู่ทางสวีเดนทุกคนจะรู้ว่าเจี๊ยบมีผัวหรือไม่มีผัวนะคะ เจี๊ยบโสดมากี่ปี จะมีผัวหรือไม่มีผัวคนทางนี้รู้ดี แล้วพี่สาวเขาครอบครัวเขาก็รู้ดี เพราะเป็นพวกที่คุยกับเจี๊ยบทุกๆวัน ว่าเจี๊ยบเป็นคนยังไง แต่ก้องห้วยไร่ไม่ได้หยุดแค่เจี๊ยบคนเดียว เขาไปกับผู้หญิงอีกหลายๆคน แล้วใช้วาจาที่ไม่สุภาพคุยกับแฟนคลับที่ตีสนิทด้วย พยายามตีสนิทหลอกจีบ คิดว่าตัวเองเสียงดี คิดว่าตัวเองพูดจาดี ปากหวาน เอาใจ พูดจาเพราะกับแฟนคลับที่ยังไม่สนิทด้วย แต่คนไหนที่สนิทกับเขาแล้วจะรู้ถึงความด้านหลังของเขาในสิ่งที่เขาทำว่าเขาเป็นคนยังไง เรื่องเงินทองเจี๊ยบไม่อยากจะพูดถึง ใช่ค่ะ เจี๊ยบช่วยเหลือเขามาตลอดตั้งแต่ที่แผ่นซีดีแผ่นแรกของวงสี่ผู้บ่าว ยังไม่ออกอัลบั้มด้วยซ้ำ ไม่มีงวดรถ ถูกเมียทิ้ง เมียไปมีผัวใหม่ เมียมีชู้คาบ้าน สงสารพ่อแม่ พ่อแม่รักรถคันนี้มาก ไม่อยากปล่อยให้รถโดนยึด ขอยืมเจี๊ยบ 5,000 10,000 30,000 ถาม สงสารแม่ แม่ดำนา เกี่ยวข้าว แดดร้อน รับจ้างเขาตัวดำแม่จะเป็นลม แต่ไม่มีเงิน ร้องเพลงยังไงก็ไม่ได้เงิน จนอย่างงู้น จนอย่างนี้ งวดรถไม่มี งวดจะโดนยึดแล้วนะ ต้องปิดงวดรถ 3 เดือนซ้อน 3 เดือนซ้อนก็ 30,000 กว่าละ ปิดให้กี่รอบ มึงจะไงกูไอ้ก้อง มึงพูดสิ ถ้ามึงว่ามึงไม่ได้เอาเงินกับกูจริง มึงพูดสิ กูมีหลักฐานการโอนเงินทุกอย่าง กูมีครบ มีแม้กระทั่งข้อความที่มึงขอยืมเงินกู ที่กูโพสต์ กูยังไม่ได้โพสต์เยอะนะ กูโพสต์เบาๆ ถ้ากูจะลงหนักกว่านี้ มึงอยู่ไม่ได้ แล้วกูก็ไม่จำเป็นต้องโกหกแฟนคลับของก้องห้วยไร่นะ ไม่จำเป็นต้องสร้างเรื่อง ใช่ คนก๊อปปี้ก็เฟซก้องห้วยเยอะ เฟซปลอมขึ้นมาเยอะ แต่คนที่มึงคุยกับกูคือมึง มึงคุย มึงหลอกคนนู้น มึงหลอกผู้หญิงคนนี้ คุณหลอกคนนี้ ผู้หญิงหลายๆคนทักเข้ามาหากู บอกว่าพี่เจี๊ยบก็โดนเหรอคะ ใช่ค่ะ พี่โดน น้องก็โดนค่ะพี่ มาสเต็ปเดียวกัน เมียทิ้ง รักพ่อแม่ รักครอบครัว รถจะโดนยึด คันสีขาว มึงก็หลอกเอาเงินเขามึงหลอกยืมเขามือถือกูมึงหลอกมึงบอกว่ามึงจะยืมไป3 วัน เพื่ออัดคลิป iPhone 5 อัดคลิปดีอย่างงุ้นอย่างนี้ ขอยืมหน่อยนะมาอยู่เมืองไทยมือถือเครื่องนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเหรอไอสัตว์ แล้วไง มึงนัดกูพากูไปงานผ่าทำผ่าเพลงอย่างงู้นอย่างนี้ไปรับกูถึงคอนโดไอ้เหี้ย แล้วไงอะ บอกว่าเอามือถือมาสิก้องจะถ่ายรูปมือถืออยู่ไหนกล้องไม่ได้เอามาแบตหมดไม่รู้จะพกมาทำไมเดี๋ยวก็เจอกันวันศุกร์เดี๋ยวก็เจอกันอยู่ดีเดี๋ยวก็ไปกินข้าวด้วยกันอีกเดี๋ยวค่อยเอานะไอ้ควายจนวันกูบินกลับมึงยังไม่ให้กูคืนเลย พี่สาวมึงกลับไปบ้านที่สกลนคร วันปีใหม่ กูถามว่าพี่ก้อยเจอกล้องไหม ช่วยทวงมือถือมาคืนเจี๊ยบด้วยถ้าเจอเขาพี่สาวมึงบอกว่าไม่เจอมึงไอ้ส้นตีนกูถามช่วยกันโกหกเหรอ แต่กูถามพี่สาวมึงอีกคนนึงพี่จิน ได้เจอกล้องไหมเจอเจี๊ยบทำไมพี่จะไม่เจอมันยังพาพี่ไปดูหมอลำซิ่งอยู่เลยอ้าวไอ้สัตว์ หมายความว่าไงมึงให้คำตอบกูมาดิ ว่ามึงจะเอายังไงไม่อยากคืนมือถือกูมือถือเครื่องแค่นั้นอ่ะกูไม่เสียดาย กระจอกเงินจิ๊บจิ๊บไอ้เหี้ย สิ่งที่เงินที่มึงยืมกูไปนะกูก็ไม่เคยคิดจะเอาทวงคืน สิ่งที่กูให้ยืมก็คือให้ยืมสิ่งที่กูช่วยพ่อแม่มึงกูก็ช่วยและกูก็ช่วยด้วยความเต็มใจ กูถือว่ากูซื่อสัตย์ อยู่ที่นี่กูไม่ได้มีใครกูทำงานกูดูแลครอบครัวมึงกูช่วยเหลือทุกอย่าง เพราะกูคิดว่าโอเคกูไม่อยากทิ้งผู้ชายตอนที่ผู้ชายลำบากได้ดิบได้ดีเผื่อจะคิดถึงกูบ้างแต่ไอ้เหี้ยพอแฟนคลับไลค์เยอะมีคนรู้จักเยอะทำตัวหยิ่งส้นตีนมึงคิดว่ามึงนี่ perfect แล้วเหรอหน้าอย่างมึงนะหล่อๆกับมึงกูก็ควงมาแล้วกูจะบอกให้ซะ ถ้ามึงคิดว่ากูมีผัวฝรั่งแก่แล้วอยากได้ผัวหนุ่มนะถ้ากูมีเงินแล้วจะไปเอาผัวหนุ่มนะกูไม่เอาหน้าตาอย่างมึงหรอกกูเอาแบบนายแบบหล่อกว่ามึงอีกเยอะไอ้ก้อง หน้าเหี้ยๆอย่างมึงสกปรกน้ำไม่ค่อยอาบเนี่ยนะมึงคิดว่ากูจะเอาไอ้ส้นตีน แล้วมึงจำคำกูไว้นะกูยังมีอีกเยอะที่จะพูดและอธิบายมึงไม่ได้หลอกกูแค่คนเดียวผู้หญิงหลายๆคน add คลิปมาหากู add เฟซมาหากูมึงพูดสไตล์นี้มึงใช้ step นี้จีบผู้หญิงหลอกผู้หญิงและหลอกลวงชาวบ้านเขามึงดังเพราะยูไลท์และมึงก็จะดับเพราะยูไลท์ไอ้หน้าหี สวัสดีค่ะ พอดีเจี๊ยบได้ข่าวว่าก้องจะออกมาแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับเจี๊ยบแต่ป่านนี้ก็ยังไม่ออกมาเห็นจะออกมาอย่างงู้นออกมาอย่างนี้แต่ก็ยังไม่โผล่เพราะฉะนั้น เจี๊ยบแต่เขาโผล่ด้านหลังค่ะเขาโผล่กับแฟนคลับของเขาด้านหลังนะคะซึ่งมันมีข้อความแบบนี้ให้ทุกคนฟังนะที่เขาแถลงข่าวกับแฟนคลับด้านหลังนะคะแป๊บนึง
ที่มาที่ไปนะครับ มันก็เป็นจังซี่ คือลาวนี่เป็น FC ของผมติดตามผมหลังจากก่อนที่ผมจะเป็นซีผู้บ่าวสิ่งที่เพิ่นเว้ามาเนี่ยผมสิแถลงข่าวอยู่หรอกครับ ผมสิแถลงกับพี่กับน้องกับครูบาอาจารย์ผมอยู่ กะคือเพิ่นน่ะมาฮอดมากับเพิ่นกะชื่นชมในผลงานเป็นซีผู้บ่าวแล้วเด้เพิ่นเว้าเวอร์เจ้าของให้เจ้าของดูดีซื่อแล้วที่เนี่ยกะมาฮอดกะอยากมาทำบุญ ซึ่งรูปทำบุญอย่างผมเก็บไว้เบิดผมถาปล่อยที่เดียว คือมาขอทำบุญไม่ได้มีส่วนร่วม เพิ่นเว้าปานว่าเฮาเป็นลูกเป็นผัวเพิ่น อีกอย่างหนึ่งว่าผมไปตั๋วเงินตั๋วทอง พ่อแม่ผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรี พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน แม่ก็เฮ็ดงานที่ศูนย์ศิลปาชีพ รับใช้พระราชินี บ่มี คือสิบ่ซั่วถึงขนาดมาไปต้มตุ๋นเอาเงินเพิ่น แต่ว่าเชื่อไว้โลดว่าแฟนคลับผมเนี่ย ไม่มีใครเชื่อมันหรอก แต่ว่าเดี๋ยวปล่อยเพิ่นกำลังม่วนก่อนตอนนี้ เพิ่นดีใจหลาย มีคนติดตามเพิ่น 300 ครับตอนนี้นะ เดี๋ยวจั่งว่ากันครับ มาฮอดสิมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกหลายเลยครับ วันที่ 30 พ้อกันครับ
ค่ะ นี่คือเสียงจากก้องนะคะ ห้วยไร่ ที่อัดแล้วก็ส่งให้แฟนคลับทางข้อความแชท เจี๊ยบอยากจะบอกว่า จะให้พูดว่าไงอ่ะ มันบอกว่ามันมีรูปอัลบั้มที่ทำบุญทั้งหมด ถ่ายเก็บไว้หมดแหละ ก้อง มึงจะไม่มีรูปพวกนั้นได้ยังไงไอ้สัตว์ ในเมื่อมือถือเครื่องนั้นอ่ะเป็นของกู แล้วรูปทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในนั้น เพราะกูเอาออกจากกล้องตัวใหญ่แล้วกูเซฟไว้ใน iPhone 5 เครื่องนั้น เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องมีรูปทำบุญดิไอ้เหี้ย เพราะรูปของกูเซฟอยู่ในนั้นเป็นพันๆ รูป ไอ้ส้นตีน มึงจะไม่มีได้ยังไง ฮะ เพื่อนๆ คะ รูปทั้งหมดที่อยู่ในมือถือเครื่องนั้น เป็นรูปอันเดียวกันกับในอัลบั้มที่เจี๊ยบทำบุญที่จังหวัดสกลนคร อยู่ในเฟซเจี๊ยบ ทุกคนเข้าไปดูในอัลบั้มรูปเจี๊ยบได้ มันเป็นรูปเดียวกันค่ะ เจี๊ยบเป็นคนเอาลงเอง เพราะเจี๊ยบโหลดมาจากกล้องตัวใหญ่ แล้วเจี๊ยบก็โหลดเข้ามือถือ เพื่อเก็บเอาไว้ในมือถือเครื่องนั้นที่มันเอาไป แล้วที่มึงบอกว่าพ่อแม่มึงเป็นทำงานให้ราชินี พ่อมึงเป็นผู้ใหญ่บ้าน ไอ้หัวควย พ่อมึงเพิ่งได้รับเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไอ้สัตว์ แม่มึงเป็นผู้ช่วยราชินีตอนไหนกูไม่รู้ แต่ตอนที่กูรู้จักมึงมาเนี่ย แม่มึงไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กล้าพูด โอ๊ย หาว่ากูตื่นเต้น มีแฟนคลับติดตามตั้ง 300 ป๊าด 300 300 พ่อมึงดิ มึงดูให้ชัดว่ามีคนติดตามกูกี่คนไอ้ก้อง ฮะ 300 แม่งดิไอ้เหี้ย ถ้าพ่อแม่มึงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีขนาดนั้นนะ ก็สั่งสอนลูกชายด้วยนะ ว่าให้เอาของมาคืนชาวบ้านเขาซะ ไม่ใช่แถข้างๆ คูๆ ไปอย่างนี้ หัวสมองอะก้อง หัวสมองมีไว้คิด ก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรมึงอะ คำพูดของมึงอย่าแถ อย่าข้างๆ อย่าคูๆ โดยที่ไม่ใช่เรื่องที่จริง เพราะฉะนั้นคำพูดของมึงเองที่จะฆ่าตัวมึง มึงจำไว้ มีคลิปสองค่ะเพื่อนๆ นี่เจี๊ยบแค่ออกมาแถลงข่าวนะ ยังมีอีกที่มันพูด แป๊บหนึ่งค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยมาฮักมาแพงเนาะ มาฮักมาแพง มาฮอดเพิ่นก็มาทำบุญทำหยัง บาดทีนี้ด้วยความคิดว่าสิเอาเฮาไปเป็นแนวอื่นเนาะ บ่อยากฮักแบบแฟนคลับ อยากเอาไปเป็นแฟนทางอื่นพุ้นล่ะ ก็เลยถืกตอบโต้ เพิ่นมาถ่ายรูปคู่ผม แล้วไปโพสต์อยู่หน้ากระดานเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นว่า ขอบคุณสามีมากๆ นะคะ ที่ยังรักและเป็นห่วงกันเสมอ หนูจะตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวเรา ผมก็ว่า เอ้า มันหยังเนาะบาดนี้เนาะ ก็เลยไปโพสต์ต่อ ไปโพสต์ต่อว่า คุณเป็นแฟนคลับ คุณให้เกียรติผมบ้าง เรา กรุณาลบโพสต์ด้วยครับ ส่ำนี่ล่ะ มันฮักหน้าเพิ่น เพิ่นก็เลยสูน มาทีนี้เพิ่นว่า โอ้ย กูทุ่มเทเงินนำมึง ห่วย จักเด้อว่าทุ่มเทเงินนำมึงจังได๋ ว่าเงินเจ้าไปเฮ็ดบุญ รูปทำบุญก็เต็มอยู่นำข่อยนี่ เอาวะ กรรมไผเวรมัน ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตผมแล้วกัน แต่ให้ผมเซาร้องเพลงบ่มีทางครับ ถึงสิมีคนฟังผมสองคน ผมก็สิร้องคือเก่าลงเฟซ ถ้าฟังโลดเพลงบ่เซาหรอก
ส่วนเรื่องเงินไปทำบุญ อันนี้เจี๊ยบเป็นคนจ่าย ใช่ เจี๊ยบไปทำบุญ แต่ถามว่าทำบุญในฐานะอะไร เจี๊ยบไม่ได้อยากจะไป อย่างที่เจี๊ยบเคยพูดมาแล้ว แต่เจี๊ยบกลัวพ่อแม่มันหน้าแตก เพราะมันไปคุยกับ ผอ. โรงเรียนเอาไว้แล้ว อะไรเอาไว้แล้ว อย่างงู้นอย่างงี้ เอย อย่างงู้นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วเรื่องของเรื่อง มันบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้ มันบอกว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เจี๊ยบ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยมาฮักมาแพงเนาะ
บอกว่าเจี๊ยบมารักมาแพงมัน เจี๊ยบถามว่า เจี๊ยบเป็นคนพูดมาแต่เริ่มต้นแล้วว่าถ้าจะคิดกับเจี๊ยบเป็นอย่างอื่น หรือเป็นผู้ที่มีบุญคุณก็ให้คิดกับเจี๊ยบซะ อย่ามาทำชู้สาวใส่เจี๊ยบ แต่เจี๊ยบถามว่า ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นแฟนคลับมึงอย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งๆ ที่กูเนี่ยบอกเลิกมึงมาตลอด แต่มึงมาทำชู้สาวกับกูทำไม พ่อแม่มึง พี่น้องมึงทุกคนรู้ดี มึงบอกให้ไอ้ก้อยออกมาพูด แน่จริง มึงบอกพวกมึงออกมาพูดสิไอ้ก้อง อย่ามุด อย่าแฉข้างหลัง มึงออกมาข้างหน้า มึงบอกว่ากูเป็นเพศแม่มึง มึงไม่อยากจะทำร้ายกู มึงไม่ต้องห่วงกู มึงทำร้ายกูได้เลย มึงขึ้นเวทีกับกูแล้วชกกับกูตัวต่อตัว มึงกล้าป่ะ มือถือมึงกล้าออกมาเล่นไหมว่าเป็นของมึงจริง ทำไมมึงไม่พูดเรื่องที่มึงเอาเงินกูไปผ่อนรถ กูมีเสด็จ กูมีคลิป กูมีข้อความที่คุยกับพี่สาวมึงกับมึงนะ ว่ามึงยืมเงินกูนะ ก้องนะ หัวสมองทำอะไรคิดให้ดี เหี้ยๆ อย่างมึง ดับเพราะคำพูดมึงเอง มึงแถต่อไป และแถให้ได้นะก้องนะ อย่าแถข้างหลัง อย่าไปแก้ตัวด้านหลัง มึงคิดว่ามึงเป็นคนของสาธารณะ มึงคิดว่ามึงเป็นคนของคน มึงออกมาพูดข้างหน้า อย่ามุดหีแม่มึงอยู่ ถ้าเกิดพ่อแม่มึงทำงานดีขนาดนั้น พ่อแม่มึงมีตังค์ขนาดนั้น ไอ้สัตว์ ขนาดค่าจ้างเขาเกี่ยวข้าวมึงยังมาขอยืมกูเลย ไอ้ส้นตีน มึงกล้าพูดได้ยังไง มึงนี่ฆ่าตัวเองแท้ๆ นะก้องนะ กูนะทำบุญกับคนมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ไอ้แค่นี้กูไม่ได้เสียดาย แต่กูโมโห บ้านมึงเนี่ยด่าผู้หญิงว่าอีกะหรี่เนี่ย บ้านมึงเขาเรียกว่าชมเหรอ แล้วบอกว่าไม่อยากจะทำร้ายเพศแม่ ใช่ กูเพศแม่มึง แต่มึงเลิกคิดว่ากูเป็นเพศแม่มึง มึงคิดว่ากูเนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วมึงลุกขึ้นมาต่อยกับกูซะ ไอ้ก้อง นี่กูท้า มึงออกมาพูด แล้วเอามือถือมาโชว์ชาวบ้าน พูดเรื่องรถมึงบ้าง กูพูดถึงยืม ไม่ใช่ให้ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว มึงอย่าแถไปพูดเรื่องอื่น ไอ้เหี้ย